ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ จะได้พูดเรื่องมงคล สืบต่อจากที่พูดมาแล้วตามลำดับ ถึงมงคลข้อว่า อนากุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง การงานที่ไม่อากูล เป็นอุดมมงคล เรื่องนี้ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็จะทราบได้ทีเดียวว่า พระพุทธองค์ทรงประสงค์ ที่จะทรงสอนเรื่อง คฤหัสถ์ผู้ครองเรือนโดยตรง คฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ต้องมีสิ่งที่คู่กับการครองเรือนก็คืองาน ถ้ามีแต่การครองเรือนอย่างเดียวไม่มีงาน ก็ทำให้การครองเรือนนั้นเป็นไปได้ลำบาก งานกับการครองเรือนจึงเป็นของคู่กัน มีคำที่เคยพูดกัน ใหม่ๆที่ว่างานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข ก็เคยพูดว่าถ้ามีงานแล้ว ก็จะมีเงิน เมื่อมีเงินแล้ว <coughs> ก็จะให้ เกิดความสุขได้ แต่นั่นก็เป็นการพูดเหมือนกับว่าจะจูงคน ให้ไปติดในเงินมากกว่าไปติดในงาน พระพุทธเจ้าได้ทรงยกเอาเรื่องงานขึ้นมาตรัส เป็นสำคัญ ไม่ได้ทรงคำนึงถึงเรื่องการเงินการทอง แต่คำทรงคำนึงถึงเรื่องการงานเป็นสำคัญ เป็นเหตุให้นึกได้อย่างธรรมดาสามัญ ทั่วทั่วไปว่า คนเรานั้นเมื่อมีชีวิตแล้วต้องมีงาน หมายถึงคฤหัสถชนผู้ครองเรือน งานที่จะกระทำสำหรับผู้ครองเรือนนั้น แม้จะมีงานการกุศลต่างๆก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่งานอีกส่วนหนึ่ง ก็คืองานเพื่อการเป็นการอยู่ของตน คนที่ครองเรือน จึงต้องนึกอยู่เสมอว่าครองเรือนแล้วต้องครองงาน ถ้าครองแต่เรือนแต่ไม่ได้ครองงานก็ทำให้ ไม่มีหลักที่จะยึดถือ ที่จะทำชีวิตให้เป็นไปในทางที่ดีเท่าที่ จะเป็นไปได้ เพราะงั้นการครองเรือนกับการครองงานต้องคู่กัน ถ้าหัดแต่ครองเรือนไม่ได้หัดครองงาน ก็กล่าวได้ว่าไม่สมบูรณ์ การครองงานก็คือการทำงานนั่นเองแต่พูดในคล้องจองกันว่า บ้านครองเรือนแล้วก็ต้องครองงาน การครองเรือนนั้น แม้จะเป็นที่รู้กันโดยทั่วไป ของผู้ที่เข้าถึงธรรมะ โดยส่วนใหญ่ ว่าเป็นสิ่งที่เป็นไป ในลักษณะที่ ต่ำกว่าชีวิตที่เข้าถึงธรรมะเบื้องสูงขึ้นไป แต่ว่าคนทั้งหลายนั้นก็ยังผูกพันอยู่กับ ชีวิตที่เป็นการครองเรือนอยู่มาก เมื่อคนส่วนมาก ยังผูกพันอยู่กับชีวิตการครองเรือนแล้ว ก็ต้องมีหลัก พระพุทธเจ้าจึงตรัสหลักให้ไว้ การครองเรือนนั้น พระพุทธองค์ก็ตรัสหลักธรรมะสอนไว้เหมือนกัน เช่นทรงสอนว่าคนที่จะครองเรือน ได้ดีด้วยความไม่ประมาททำให้เป็นหลักพื้นฐานนั้นต้องมีหลักธรรมสี่ประการเช่นตรัสว่า สัจจังธโมทิติจาโค สัจจังก็หมายถึงความมีสัจจะ คนที่ครองเรือนนั้นต้องมีสัจจะเหมือนกันแต่สัจจะของผู้ครองเรือนนั้นอีกอย่างหนึ่ง ไม่เหมือนไม่หมายเอา อริยสัจ โดยตรง ของการตรัสรู้อย่างเดียว ทีเดียว แต่หมายถึงว่าต้องมีสัจจะ ในการครองบ้านครองเรือน การครองบ้านครองเรือนนั้นต้องมีคู่ผัวตัวเมีย เมื่อมีคู่ผัวตัวเมียมีสามีภรรยาแล้วก็ต้องมีอย่างหนึ่งคือสัจจะ ความจริงใจต่อกันและกัน ต้องมีความจริงใจต่อกันอยู่เสมอ <coughs> ไม่เป็นคนที่มี สิ่งลี้ลับหรือซ่อนกลซ่อนในอยู่ทำให้เกิดความสงสัย ฝ่ายสามีก็เปิดเผย ให้ฝ่ายภรรยาได้ทราบว่าที่เป็นอยู่แต่ละวันนั้นแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ไม่คดในข้อไม่งอต่อกระดูกกับผู้ที่เป็นภรรยา แม้จะเป็นคนคดได้งอได้จึงไม่สมควร แต่ว่าคดเป็นงอเป็นก็ไม่ควรจะมาคดมางอกับภรรยา แม้ภรรยาก็เหมือนกันต้องเป็นเช่นนั้น คือแม้จะไปคดไปงอกับใครก็ตาม แต่กับผู้ที่เป็นสามีนั้นต้องไม่คดไม่งอ ต้องตรงอยู่เสมอ แล้วจึงจะชื่อว่าการครองเรือนนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่น ถ้าหากว่าต่างคนต่างคดกันแล้วการครองเรือนก็ต้องคด มีบ้านก็บ้านคด การเป็นการอยู่ประจำวันก็คด ไม่ซื่อไม่ตรง ไม่ตรงเพราะอะไร ก็เพราะเหตุที่สามีก็ คดงอเสีย คดในข้องอในกระดูก เป็นเหตุให้การครองบ้านครองเรือนเป็นคดในข้องอในกระดูก ภรรยาก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่เป็นสัจจะ คดในข้องอในกระดูก ก็ทำให้การครองบ้านครองเรือนนั้นคดในข้องอในกระดูก มีลูกออกมา ก็จะเป็นเหตุให้ลูกนั้นพลอยคดในข้องอในกระดูกไปตามอีก นี่แหละท่านทั้งหลาย เป็นของที่มองเห็นกันได้ง่ายๆไม่ใช่เป็นของยาก แต่ว่า พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เป็นข้อเตือนใจ ให้ ให้ได้คิดได้อ่านกันว่าถ้าเราจะครองเรือนเราจะทำอย่างไร หลักธรรมสี่อย่างสัจจังธัมโมทิติจาโค นี่เป็นเรื่องสำคัญ จะขอโอกาสพูดไปพร้อมกันไปกับเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เกี่ยวกับชีวิตของผู้ครองเรือนโดยตรงคือการงาน แต่ว่าหลักธรรมที่จะประคองชีวิตของผู้ครองเรือนนั้นก็เกี่ยวข้องมาด้วย ข้อที่สองธัมโมคือต้องมีธรรมะความข่มใจ ต้องรู้จักข่มใจ ถ้าหากว่าไม่รู้จักข่มใจไว้ ก็เป็นเหตุให้เกิดความลำบากเหมือนกัน มีอะไร ก็ ว่ากันทั้งหมด ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว ไม่รู้จักที่จะเก็บงำไว้ ว่าอะไรสมควรที่จะเก็บ ทั้งภายในทั้งภายนอก ที่ว่าเก็บนั้นไม่ใช่คดในข้องอในกระดูก แต่รู้จักเก็บงำ รู้จักหารู้จักเก็บ เป็นธรรมะคือความข่มใจนั่นแหละเป็นสำคัญการที่จะเก็บสิ่งต่างๆภายนอกได้ ก็เพราะมีการเก็บภายในคือการข่มใจ การข่มใจก็เป็นหลักธรรมของผู้ครองเรือนอีกข้อหนึ่ง แล้วก็ข้อที่สามทิฏฐิ คือหมายถึงความมั่นใจจะทำอะไรแล้วก็ต้องตั้งใจให้มั่น ไม่เป็นผู้ใจไม่ไม่ไม่เป็นคนใจคอหลอกแหลก จะทำอะไรก็ไม่แน่ไม่นอน วันนี้ทำอย่างพรุ่งนี้ทำอย่างนั้นก็เป็นเหตุให้การครองเรือนไม่มั่นคง จะต้องพยายามที่จะให้การทำงานแต่ละวันแต่ละวันนั้นเป็นไปอย่างปกติเว้นไว้แต่มีความจำเป็นที่จะต้องผลัดเปลี่ยนเวียนไป แต่ว่าโดยปกติธรรมดาแล้วจะต้องให้มีความมั่นคง ทำให้ภรรยาเกิดความมั่นคง ว่าสามีนั้น มีการงานมั่นคงมีสิ่งต่างๆมั่นคงมีอย่างนั้นอย่างนี้มั่นคง แม้ฝ่ายภรรยาก็เหมือนกันทำให้สามีเกิดความเบาใจได้ว่า ภรรยานั้นเป็นคนมั่นคง ทำอะไรแล้วเป็นคนมั่นคง ไม่เป็นคนผลีผลาม ไม่สักแต่ว่าทำอย่างนี้เป็นต้น มีทิฏฐิคือความมั่นคงอยู่ในใจ และประการที่สุดท้ายคือมีจาคะ น้ำใจกว้างขวางอัตยาศัยอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมื่ออยู่กันแต่ก่อนก็คนละบ้านคนละเรือน ฝ่ายภรรยาก็บ้านหนึ่งฝ่ายสามีก็บ้านหนึ่ง ฝ่ายภรรยาก็แม่หนึ่งพ่อหนึ่งฝ่ายสามีก็พ่อแม่หนึ่งพ่อหนึ่ง แต่พอมาครองเรือนเข้าแล้ว แม้จะเป็นสองพ่อสองแม่แต่ก็เหมือนกับว่าเป็นคนเดียวกัน ที่ว่าสองพ่อสองแม่นี่ก็คือสองครอบครัวไม่ใช่อย่างอื่น ก็ต้อง กลึงให้เป็นอันเดียวกันไม่ใช่ว่า ทำน้ำใจ เหมือนคนใจจืดใจดำถ้าหากว่าฝ่ายของตนแล้วแล้วก็ ใจจิตใจเอื้อเฟื้อแผ่เผื่อแผ่กว้างขวาง แต่ถ้าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่กว้างขวางถ้าจะพูดโดยตรง ฝ่ายสามีเห็นญาติฝ่ายภรรยาก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ควรจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่สักแต่ว่า ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งเป็นแขกคนหนึ่งเข้ามาสู่สกุล เข้ามาสู่บ้านเข้ามาสู่เรือน ต้องเหมือนกับว่าถ้าแม่มาก็เหมือนถ้าแม่ฝ่ายภรรยามาก็เหมือนแม่ของตนมา พ่อของฝ่ายภรรยามาก็ถือว่าพ่อของ ตนมา แม่ภรรยาก็เหมือนกัน แม่พ่อของฝ่ายสามีมาก็ต้องถือว่าเหมือนกับ พ่อแม่ของตนมา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อย่างที่โบราณพูดว่าให้เป็นทองแผ่นเดียวกัน ที่เป็นทองแผ่นเดียวกันนั้นไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าผูก พอเพียงแต่ ฝ่ายผัวกับฝ่ายเมียเพียงแต่ผัวกับเมียเป็นสองคนเท่านั้น เป็นทองเป็นทองแผ่นเดียวกัน แต่หมายถึงว่าเชื่อมประสานสกุลทั้งสองฝ่าย ให้เป็นหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ให้สกุลทั้งสองฝ่ายนั้นแตกแยกกัน ให้สกุลทั้งสองฝ่ายนั้นร่มเย็นต่อกัน ให้สกุลทั้งสองฝ่ายนั้น มุ่งประโยชน์ต่อกัน ไม่คิดเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบกัน มีของอะไรในบ้านพอจะแลกเปลี่ยนใช้กันได้ ก็แลกเปลี่ยนใช้กันได้ ไม่คิดเอารัดเอาเปรียบไม่ทำเอาเป็นแบบสังคมเมือง ทำครอบครัวสองครอบครัวให้เป็นหนึ่งครอบครัวเสียตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่หมายถึงการครองเรือน เมื่อการครองเรือนอย่างนี้ มีหลักธรรมแล้วการครองงานก็จะเป็นไปโดยดีอีก การครองงานนั้นเนื่องด้วยการครองเรือน ถ้าการครองเรือนมีหลัก การครองงานต่อไปก็มีหลักถ้าการครองเรือนไม่มีหลักเสียแล้วการครองงานนั่นเป็นปัญหาต่อไปข้างหน้า บางคนนั้นคิดว่าไม่เป็นไร แม้เราจะไม่อิงอาศัยครอบครัวของฝ่ายภรรยาเราก็มีกิน บางคนก็คิดว่าไม่ต้องอาศัยครอบครัวฝ่ายสามี เราก็มีกินเรามีความรู้เรามีการมีงาน อ่าเราก็อยู่ได้ แต่ไม่ได้คิดให้ลึกซึ้งถ้าคิดให้ลึกซึ้งแล้วก็จะเห็นว่าแม้เรามีความสามารถก็จริงแล้ว แต่ว่าถ้าเราได้เพิ่มกำลัง ให้มีกำลังมากขึ้นเพิ่มเป็นสองครอบครัวให้เป็นหนึ่งเหมือนหนึ่งครอบครัวเดียว ก็จะทำให้การเป็นการอยู่ของเรานั้นเป็นไปด้วยความราบรื่น เมื่อราบรื่นอย่างนี้แล้ว ใครละเป็นสุข คนที่เป็นผู้ครองเรือนนั่นแหละชื่อว่าเป็นผู้ครองจริงๆ ไม่ใช่ว่าเป็นขี้ข้าไม่ใช่ว่าเป็นทาสของบ้านของเรือน แต่ถ้าทำไม่เป็นแล้วก็ทำให้เป็นขี้ข้าของบ้านของเรือน แทนที่จะเป็นผู้ครองแต่เป็นขี้ข้าเป็นทาสตกเป็นเมืองขึ้นของบ้านของเรือน คนแท้ๆต้องไปเป็นเป็นเมืองขึ้นของบ้านของเรือน ของบ้านของเรือนเพราะไม่เข้าใจในหลักธรรมะ นี่เป็นหลักธรรมะธรรมดา แต่ว่า ผู้ครองเรือนก็ต้องใคร่ครวญพิจารณาเหมือนกัน ถ้าไม่ใคร่ครวญพิจารณาให้ดีแล้ว การครองเรือนที่เราไม่เห็นว่าเป็นสำคัญนั่นแหละ จะเป็นกองไฟมาสร้างความร้อน ให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเราได้ พระพุทธเจ้าท่านจึงจัดสอนไว้ถึงหลักธรรม สำหรับผู้ครองเรือน เมื่อครองเรือนได้ดีแล้วการครองงานก็จะเป็นไปด้วยความสะดวก การครองงานต้องทำให้คู่กับการการครองเรือน การครองงานเป็นอีกเรื่องหนึ่ง และเป็นของจำเป็นสำหรับผู้ครองเรือน ผู้ครองเรือนดีแล้วต้องครองงานให้เป็นและครองงานให้ดีต่อไป การครองเรือนกับการครองงานนั้นต้องให้คู่กัน ในฐานะที่ชีวิต ของคฤหัสถ์ ไม่ใช่เป็นผู้ไม่มีบ้านไม่มีเรือนเหมือนกับบรรพชิต คือผู้ผู้ที่เป็นนักบวชโดยเฉพาะในพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทไม่มีบ้านไม่มีเรือน แต่สำหรับ คฤหัสถ์นั้นต้องมีบ้านมีเรือน เมื่อมีบ้านมีเรือนครองเรือนแล้วก็ต้องหัดเป็นผู้ครองงาน ต้องครองงานให้เป็น การงานที่ท่านยกขึ้นมาอธิบายไว้ ในหนังสือที่เป็นหลักเรียกว่ามังคลัตถีปณีนั้น ท่านยกตัวอย่างเรื่องกสิกรรมโครักกรรมและวานิชกรรม ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือการทำนา อย่างหนึ่ง การทำนานั้นก็เป็นหลักมาแต่ไหนแต่ใด และประการที่สองก็การเลี้ยงสัตว์ ประการที่สามในการค้าขาย แต่ไม่ใช่มีเพียงสามอย่างเท่านั้น ท่านยกตัวอย่างมาเห็น ว่าการทำนานั้นเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างมาเห็นว่าการเลี้ยงสัตว์นั้นเป็นอย่างไร การค้าขาย กสิกรรมที่เรียกมาเดียว ที่เป็น วานิชกรรม เดี๋ยวนี้ก็มี ชัดเจนขึ้นแล้วว่าการค้าขายนั้นเป็นสิ่งจำเป็น เป็นการงานอย่างหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่า มีแต่เพียงการงานสามอย่างนี้เท่านั้น การงานอย่างอื่นก็สงเคราะห์ เข้าในการงานนี้เหมือนกัน เพราะเป็นการงานของผู้ครองเรือน สมัยโบราณโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสมัยพุทธกาลนั้น <coughs> คนทั้งหลายถือการเกษตรเป็นสำคัญ มีอาชีพเป็นการเกษตร เป็นชาวเกษตรกร คือเป็นชาวนา เมื่อเป็นชาวนา ชีวิตก็ต้องเป็นชาวนา ชีวิตเป็นชาวนาก็ต้องเข้าใจในเรื่องชีวิตของชาวนา ต้องมีความเข้าใจในการที่จะไม่ทำให้การงาน ที่เกี่ยวกับการการทำนานั้นอากูล ไม่ว่าจะโดยวิธีใด ถ้าพูดไปแล้วบางท่านก็จะไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าบางท่านนั้นไม่เคยทำนา บางท่านก็ไม่มีชีวิตแบบพวกชาวนา จะรู้เรื่องกับพวกชาวนาแท้ๆ จึงขอประมวลพูดเป็นรวมๆกันเสีย การทำนานั้น แม้ในปัจจุบันนี้ก็กล่าวได้ว่าเป็นอาชีพหลักอย่างหนึ่งของคนไทยของเรา การทำนานั้นมีวิธีการหลายอย่างที่จะทำให้การทำนา เป็นเกษตรกรรมที่มีค่ามีความสำคัญแก่ประเทศของเรา แต่ถ้าพูดตามหลักในทางพระพุทธศาสนาแล้ว การที่จะไม่ให้การไม่ให้การทำนาอากูลคือไม่คั่งค้างนั้น หลักที่สำคัญก็ต้องอาศัยความภาคเพียรพยายามประการหนึ่งละ ประการที่สองต้องมีความขยันอดทน เมื่อพูดอย่างนี้ก็รู้ทันทีว่า ต้องมีความขยันกับมีความอดทน มีความขยันก็คือมีวิริยะ มีความอดทนก็คือขันติ แต่วิริยะและขันติสองประการนี้ไม่ได้ใช้ในการทำนาอย่างเดียว ใช้ในการปฏิบัติธรรมด้วย แม้ในการปฏิบัติธรรมก็ต้องใช้วิริยะ ต้องใช้ขันติ ชีวิตของคนที่ยังครองเรือนอยู่ ก็ต้องใช้วิริยะตามแบบของผู้ครองเรือนที่จะต้อง ทำการทำงาน และต้องใช้ความความอดทน อย่างที่พูดกันว่าน้ำอดน้ำทน แม้น้ำอดน้ำทนก็ใช้ได้ทั้งการปฏิบัติธรรม ใช้ได้ทั้งในการในงานทั้งหลายทั้งปวง จะอย่างไรก็ตามก็พูดรวมๆได้ว่า เมื่อเป็นชาวนาแล้วต้องนึกอยู่เสมอว่าความขยันหมั่นเพียรนั่นแหละจะเป็นทางที่จะบุกเบิก ให้ความเป็นชาวนาของตนก้าวหน้าไปได้ และความขยันหมั่นเพียรนั่นแหละจะเป็นเครื่องบุกเบิก การเป็นเกษตรกร ของตนให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปได้ ส่วน คุณธรรมข้ออื่นนั่นก็มีความจำเป็นไม่ใช่ว่าไม่มีความจำเป็นเช่นปัญญา ก็ต้องมีความเข้าใจในการที่จะทำ ประกอบการอาชีพแบบนี้นี่ยกตัวอย่างเรื่องการทำนาขึ้นมาเห็นมาให้ท่านเห็นเป็นเป็นประเด็นข้อหนึ่ง ตามที่ท่าน ยกตัวอย่างไว้ในมงคล ประการที่สองโครักกรรมการเลี้ยงสัตว์ เดี๋ยวนี้ก็มี ศัพท์บัญญัติเรียกว่าปศุสัตว์ การเลี้ยงสัตว์สัตว์ของเลี้ยงต่างๆมีตั้งเป็นกรมเป็นกองขึ้นแล้ว ที่ให้เห็นว่าการเลี้ยงสัตว์นั้นเป็นของจำเป็นสำหรับการครองเรือนอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าการเลี้ยงสัตว์ที่พระพุทธเจ้าสอน ทรงมุ่งไปในทางการที่จะ ออยู่ร่วมกันด้วยการทำงานไม่ใช่มุ่งไปในการฆ่าการแกงเป็นสำคัญท่านจึงเรียกว่าโครักขกรรมการเลี้ยงโค การเลี้ยงโคนั้นเพื่อต้องการที่จะใช้งาน แล้วก็ใช้น้ำนม สองประการ ส่วนการดูแลรักษานั้นก็ต้องเอาใจใส่ เหมือนกับการเอาใจใส่ผู้ที่เป็นบุคคล สัตว์ก็จริงแต่ว่าก็ต้องเอาใจใส่เลี้ยงดูให้เหมือนกับคนในประการที่สามวานิชกรรมการค้าขาย การค้าขายในปัจจุบันนี้ก็รู้ทราบกันดีว่า ต่างประเทศ แต่ละประเทศนั้นก็ได้แข่งขันเรื่องการค้าขายกันเป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนมาก กีดกันกันอย่างนั้นอย่างนี้ ที่กีดกันนั้นก็เพราะอะไร ก็เพราะเหตุที่มีที่ไม่มีความเข้าใจว่าที่รวมกันอยู่ทั้งโลกนี้ ต่างต้องต่างต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่ามีมามีความเข้าใจเสีย ว่าต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกัน แม้จะเอารัดเอาเปรียบ แม้จะฉลาดกว่าสักแค่ไหนเพียงไรก็ตาม ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ถ้าต่างคนต่างอยู่ ต่างอู่ต่างนอนต่างประเทศแต่ละประเทศก็ต่างทำไป ต่างก็แข่งขันกันต่างก็ไม่ขึ้นกันต่างก็หาวิธีกีดกันกันกีดกันซึ่งกันและกันแล้ว ก็จะเกิดความเดือดร้อน อย่างที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน จะออกกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอะไรทำนองนี้ ในเมืองเราก็ต้องให้มีกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้เมืองนั้นก็ต้องให้มีกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องที่พระจะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ที่ยกมากล่าวเป็นตัวอย่างเพื่อชี้ให้เห็นว่า ไม่เข้าใจในการที่จะประกอบการอาชีพต่างๆ อย่างแบบในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนั้นต้องการให้ทุกคนประกอบการอาชีพโดยความเอื้อเฟื้อกัน เห็นอกเห็นใจกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แข่งขันกันเอารัดเอาเปรียบกัน นี่เป็นประเทศใหญ่สามารถที่จะผลิตผลได้มากมาย ก็ไปกดขี่ประเทศเล็ก ที่มีการผลิตได้ผลได้ผลผลิตน้อย แล้วก็ยังมีการส่งออกได้น้อยก็หาทางเบียดเบียน หาทางบีบคั้น หาทางที่จะเอารัดเอาเปรียบโดยประการต่างๆ เป็นอยู่เหมือนกับสิงสาราสัตว์ที่แย่งกัน กินอาหารที่มีอยู่ในพื้นโลก สิงสาราสัตว์แย่งอาหารกันที่แย่งอาหารกันกิน ที่มีอยู่บนพื้นโลกก็เห็นกันอยู่ จะเป็นสิงสาราสัตว์ประเภทไหนก็ตาม มนุษย์ที่แบ่งเป็นประเทศต่างๆ ประเทศเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ตามเถอะ ถ้าหากว่ามุ่งแต่จะแข่งแย่งแข่งขันเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบกันแล้วก็เหมือนสิงสาราสัตว์ ผลที่สุดการ งานทั้งหลายเหล่านั้นแทนที่จะดีแทนจะมีประโยชน์ แก่ตนเองให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเกิดเป็นความมั่นคงแก่ประเทศชาติบ้านเมืองของตนก็พลอยเดือดร้อนกันไป เวลานี้ไม่เดือดร้อนแต่เบื้องหน้าจะต้องเดือดร้อนเข้าจนได้เพราะเหตุที่ไม่ได้ ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนี่เป็นการพูดรวมๆ แต่ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนั้น หมายถึงว่าเราจะประกอบ การค้าการขายก็ตามเถอะต้องมีคุณธรรม และต้องมีวิธีการ ที่อิงอาศัยธรรมะประจำจิตประจำใจอยู่เสมอ แม้จะเป็นพ่อค้าก็ไม่ใช่เป็นพ่อค้าหน้าเลือด เป็นพ่อค้าหน้าเย็นเป็นพ่อค้าที่ไม่ทำความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่น เป็นพ่อค้าที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจาน คล้ายๆกับว่าแบ่งกันกินแต่ว่ามีหน้าที่ในการค้าการขาย พูดอย่างนี้เหมือนกับว่าพระนั้นพูดได้ แต่ถ้าเป็นชาวบ้านแล้วก็ทำยาก เป็นความจริงอย่างหนึ่ง ซึ่งจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ถ้าไม่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันคนที่ไปเห็นแก่คนอื่นนั้นก็เกิดความเดือดร้อนเหมือนกัน จะอย่างไรก็ตามถ้าจะกล่าวมาถึงเฉพาะบุคคลแต่ละบุคคล จะประกอบประกอบการอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามก็ต้องถือหลักตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เช่นว่าปฏิรูปการี เป็นผู้ทำได้เหมาะสม ทำเหมาะสมแก่กาละทำเหมาะสมแก่เทศะ ไม่ทำให้ผิดกาละไม่ทำให้ผิดเทศะนี่เรียกว่าปฏิรูปการี ทุรวาเป็นคนเอาใจใส่ ไม่ปล่อยปละละเลย เมื่อ ต้องมีการมีงานแล้วก็ต้องครองงานให้ได้ เอาความไม่ละเลยเอาใจใส่เอาธุระนั่นแหละไปสวมไว้ในงานไม่ใช่เอางานมาสวมไว้ในตนแล้วก็ไม่เอาใจใส่ ไม่เอาธุระ พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้ให้บุคคล รู้จักเอาใจใส่ต่อการต่องาน แล้วก็ไม่ทอดทิ้ง การงานนั่นเรียกว่า ไม่ทอดทิ้งธุระ คือมีการงานแล้วไม่เอาการงานนั้นไปวางไว้เหมือนกับห่อของที่ไม่มีราคา อย่างใดอย่างหนึ่งไปตั้งไว้เฉยๆใครจะเอาไปไหนก็ได้ อย่างนั้นการงานก็หลุดลอยไปหมด ไม่ทำให้การงานติดอยู่กับตน การที่การงานจะติดอยู่กับตนได้ก็เพราะต้องเอาใจใส่ ต้องมีความขยันหมั่นเพียร ต้องมีการเอาธุระในการงานนั้นๆและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการประกอบการงานนั้นให้เหมาะสม อย่างที่ มีคำสอนว่ากาลานุรูปัง วะทุรังนุยุนเช พึงประกอบธุระ ให้สมควรแก่กาละ ต้องคอยดูกาละเหมือนกันแม้มีการมีงานครองการกองงานได้แล้วก็ต้องคอยดูกาละว่ากาละเป็นการเหมาะสมหรือไม่ บางคนนั้นไม่ได้ดูกาละถือว่าเป็นการทำงานของตนแล้ว คนอื่นจะเดือดร้อนสักแค่ไหนเพียงไรก็ปล่อยไปตามเรื่อง ขอให้ตนได้ก็แล้วกัน ขอให้ตนได้ทำงานของตนก็แล้วกัน อย่างนั้นไม่กาลานุรูปังวัตถุรังนุยุนเช คือการประกอบการงานให้เหมาะสมแก่กาละ ไม่ใช่เหมาะสมแก่กาละอย่างเดียวต้องให้เหมาะสมแก่บุคคล ต้องให้เหมาะสมแก่สถานที่ เราต้องดูสถานที่อีกเหมือนกันซึ่งใครๆก็รู้ ว่าถ้าค้าขายของอย่างนี้ต้องอยู่ในที่อย่างนี้ค้าขายของอย่างนั้น ต้องอยู่ในที่อย่างนั้นแต่ที่ว่ารู้จักสถานที่ในที่นี้ไม่ใช่หมายความแต่เพียงเท่านั้น แต่หมายถึงว่า เป็นคน ดูมาตามาตาเรือไม่ใช่สักแต่ว่าทำหรือเอาแต่เรื่องของตัวเองเป็นสำคัญ ถ้าตัวเองทำได้ก็ถือว่าดีแล้ว คนอื่นจะเดือดร้อนเดือดร้อนสักเท่าไหร่ก็ช่างเถอะ อยู่ในถิ่นนี้คนเดือดร้อนสักเท่าไหร่ก็ช่างปล่อยน้ำเสียให้ออกมาไหลออกมา ไปปะปนทำให้เรือกสวนไร่นาเสียหายสักเท่าไหร่ก็ช่าง ทางนี้ให้ได้เงินล้านเงินแสนเงินล้าน ร้อยล้านพันล้านก็แล้วกัน น้ำเสียน้ำเสียเป็นเรื่องของคนที่อยู่เองไม่ใช่เรื่องของคนที่ปล่อยน้ำเสีย อย่างนี้ก็ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างเรื่องหนึ่ง ท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ว่านี่แหละ คือไม่เหมาะแก่สถานที่ ไม่เหมาะแก่สถานที่ ไม่เหมาะแก่บุคคล ไม่เหมาะแก่กาลเวลา อ่า ตัวเองได้แต่คนอื่นเดือดร้อน พอเดือดร้อนเขาอย่างนี้ คนที่เดือดร้อนก็ทนอยู่ไม่ได้ ก็ต้องมีการว่าการกล่าวผลที่สุดก็ นำความเดือดร้อนมาเป็นพวง นั่นก็เพราะ การทำการงานให้อากูลนั่นเอง แม้ไม่ได้ทำตัวทำตัวการตัวงานให้เสีย แต่ก็คือการทำงานให้อากูล พระพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญและตรัสสอนว่าต้องพยายามทำหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความอากูลเหล่านี้ และจะเป็นอุดมมงคล สมกับที่เป็นผู้ครองงาน เมื่อครองเรือนแล้วต้องเข้าใจในการครองงาน เวลาสำหรับการบรรยายได้สิ้นสุดลง จึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน